ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังคงเป็นการ เตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลทั่วประเทศนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลเนี่ยนะครับเมื่อเขาประกาศให้มีการเลือกตั้งเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องจัดเตรียมในการดำเนินการต่างๆในเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดคลิปนี้กันนะครับครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับตามที่ทางกกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาได้ประกาศแผนการเลือกตั้งออกมาแล้วนะครับในส่วนของเทศบาลเนี่ยก็คือจะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทีนี้ในส่วนของเทศบาลจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องอะไรบ้างนะครับที่จะต้องดำเนินการในมาตรา ยี่สิบห้า ของพรบเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะครับเขาได้บัญญัติเอาไว้ว่าเมื่อกรณีที่ต้องมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดให้หัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและมีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้นะครับหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นก็คือปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับซึ่งในมาตรานี้เนี่ยก็จะดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยอัตโนมัตินะครับโดยตำแหน่งนะครับและก็มีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการก็คือวงเล็บหนึ่งเนี่ยจะต้องดำเนินการรับสมัครเลือกตั้งวงเล็บสอง กำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งวงเล็บสามแต่งตั้งและจัดอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งวงเล็บสี่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและดำเนินการเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งวงเล็บห้าดำเนินการเกี่ยวกับการลงคะแนนเลือกตั้งการนับคะแนนเลือกตั้งและการประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งวงเล็บหกดำเนินการอื่นอันจำเป็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับวรรคต่อมานะครับการดำเนินการตามวงเล็บสองวงเล็บสามและวงเล็บสี่เนี่ยให้เป็นไปโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวงเล็บสองก็คือการกำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งวงเล็บสามการแต่งตั้งและจัดอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งวงเล็บสี่ก็คือการตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและดำเนินการเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ เทศบาลทุกแห่งจะต้องทำนะครับเมื่อมีการเลือกตั้งผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนั่นเองนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ